สวัสดีครับผม Jeans Calvin P นะครับ ตอนที่ผมไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็ไปเจออาหารแช่แข็งก็ โหหน้าตาน่ากินมากนะครับ ก็ พอเห็นรูปหน้ากล่องนี่ก็ อดใจไม่ไหว อยากทานมากก็เลยจัดมาเลย 3 กล่องนะครับ ก็ พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้อง ประหยัดเงินด้วย แล้วอาหารแช่แข็งมันก็ ราคาถูกตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู หน้าตาก่อนนะครับ นี่น่ากินไหม นี่อันนี้เป็นคาโบนาร่านะครับ แค่ชื่อก็ น่าโดนแล้ว ส่วนตัวนี้เป็น butter chicken นะครับ ก็ มันคืออาหารอินเดีย ส่วนตัวผมก็ ชอบกินเคอรี่อยู่แล้ว อันนี้อันสุดท้ายนะครับ Chicken Cashew Nut อยากจะรู้ว่ามันจะเหมือนของบ้านเราหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปแกะกล่องกันเลย เอาละครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ อันนี้เป็น Carbonara Chicken เราแกะกันก่อนเลย โอ้ ดูหน้าตา น่าทานมาก อันนี้เป็นเส้นเฟสตูชินี่นะฮะ ที่แรกผมนึกว่าเป็นเส้นสปาเกตตี้ กลิ่นหอมมากๆ รสชาติใช้ได้นะครับ ไม่เข้มไป แต่ว่า ส่วนตัวผม ต้องการเกลือนิดหน่อย นี่เขาอาจจะทำมารสชาติกลางๆ ก็เลยแบบ ให้สำหรับให้ทุกคนกินได้นะครับ อันนี้ถือว่าผ่าน ใช้ได้ อร่อยจริง มีไก่ด้วยไก่เอ้ยแต่พอกินกับไก่แล้ว รสชาติมาเลย
ว้าว
นี่ ว้าว อร่อยครับ อร่อย ตัวครีมก็ข้นกำลังดีนะครับ ก็ ถูกใจมาก
ว้าว
ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะซื้อมากินกันอีก ตัวต่อไปนี่ butter chicken นะครับ
ว้าว
เปิดมาเลย เอ้ย ข้าว ไม่ใช่ข้าวบาสมาตินะครับ ปกติแล้ว <coughs> อาหารอินเดียเขาจะกินกับข้าวบาสมาติใช่ไหม แต่นี่คือ ข้าวสวย อันนี้คือข้าวหอมมะลิเหมือนบ้านเรานั่นเอง ขอคนก่อนนะฮะ จะชิมก่อน อร่อย อร่อยครับ อร่อย อร่อยใช้ได้ เฮ้ย not bad เลย แต่รสชาติของซอสจะ เบากว่า ของ original นะครับ เพราะว่าไอ้ original เนี่ย กลิ่นพวกเครื่องเทศเนี่ยจะเยอะมากกว่านี้ แต่อย่างเงี้ยผมก็โอเคนะ อร่อย อร่อย มาก็มาเจอกันตัวสุดท้าย Chicken Cashew Nut นะครับ ฟังชื่อแล้วคิดถึงอาหารที่ไทยเลย โห Chicken Cashew เนี่ยมาเป็นครีมเลยนะครับ ดูสิครับดู หรือว่าอันนี้มันคือ original วะเนี่ย เหี้ยร้อน พอเลยครับ อันนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ
Nope.
Chicken Cashew Nut ไม่ผ่านนะครับ ผมกินไปคำแรกก็ ไม่โอเคเลยครับผม พอเลยครับ พอเลย โอเค ก็ สำหรับใครนะครับที่ชอบอาหารแช่แข็งนะครับ ผมว่า ถูกและดีมันก็มีอยู่จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำการเลือกสุ่มให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกไม่ดีเราก็จะเจอแบบไอเนี้ย ไอ Chicken Cashew เนี่ย กินได้คำเดียวเท่านั้นแหละ สำหรับใครที่อยากให้ผม กินอะไรอีก หรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ